สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่กระหึ่มด่วนเอราวัณ การ์นิเย่เปิดทางพร้อมสำหรับทีมชาติไทยล่าแชมป์อาเซียนคัพ อิชิอิจะว่ายังไง หนึ่งในปัญหาสำคัญของทัพช้างศึกทีมชาติไทยยุคนิวเจนของทางมาซาดะอิชิอินอกจากจะเป็นเรื่องการจบสกอร์แล้วการทำเกมรุกโจมตีแนวรับคู่แข่งที่ตั้งรับลึก ก็ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมชาติไทยชุดนี้ ที่จำเป็นต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนอย่างไรก็ตามยังมีอีกหนึ่งจุดที่แนวรุกจากลีกต่างแดนอย่างเอราวัณ เกรแย่แนวรุกตัวเก่งลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสในวัย 18 ปีดีกรีกัปตันทีมเยาวชนโอลิมปิกลียงที่มีการเปิดเผยว่าเขาพร้อมจะเล่นให้กับทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นชุดไหนก็ตาม ทีมชุดใหญ่U23 ปีหรือแม้แต่กระทั่งทีมชาติไทยชุด U20 ปีเต็มลุยศึกชิงแชมป์เอเชียที่จีน ขอเพียงแค่โค้ชเรียกตัวเขาเขาก็พร้อมที่จะบินมาช่วยทีมชาติไทยในทันที ซึ่งสำหรับเอราวัณ เกรแย่มีสไตล์การเล่นที่เลี้ยงกินตัวบุกทะลุทะลวง1-1 ได้อย่างไม่มีเกรงหากมาซาอิชิอิได้ตัวเอราวัณ เกรแย่เข้ามาลุยศึกอาเซียนคัพ 2024 รับรองศักยภาพเกมรุกของทีมชาติไทยชุดยุคนิวเจนจะน่ากลัวมากยิ่งขึ้นเป็นเท่าตัวแน่อย่างไรก็ตามนะครับต้องลุ้นกันว่าโอลิมปิกลียงชุดสำรองจะปล่อยตัวเขาเพื่อเดินทางมาร่วมกับทีมชาติไทยหรือไม่หากมาซาดะอิชิต้องการนะครับ หลังเห็นฟอร์มไทยกุนซือทีมชาติลาวไม่พูดอ้อมค้อมโอกาสทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนคัพ ส่งสัญญาณไม่ง่ายสำหรับทีมชาติไทยยังมีอินเดียเวียดนามหลังจากทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมาซาดะอิชิอิทำได้เพียงแค่เสมอ2นัดฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนและทำไปเพียงแค่1ประตูเท่านั้นในเกมพบกับสปป.ลาวสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยอิชิอิเตรียมนำทัพล่าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 เดือนหน้า ฮาฮยองจุนหัวหน้าโค้ชชาวเกาหลีใต้กุนซือทีมชาติสปป.ลาวเปิดเผยผ่านสื่อถึงโอกาสการคว้าแชมป์ของทีมชาติไทยในการแข่งขันอาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ 2024 หลังจากหัวหน้าโค้ชชาวเกาหลีใต้เห็นฟอร์มของทีมชาติไทยแล้วไม่สามารถจะตอบได้ว่าไทยจะเป็นแชมป์ซึ่งยังมีอินเดียและเวียดนามจะเป็นทีมคู่แข่งสำคัญในการเบียดแย่งแชมป์ของไทย การที่เสมอกับทีมชาติไทยได้ผมคิดว่าจะทำให้เรามีความมั่นใจก่อนที่จะเล่นในอาเซียนคัพส่วนตัวผมสปป.ลาวมีจุดที่จะต้องพัฒนาเยอะการแข่งขันก็ส่วนหนึ่งแต่ผมก็พยายามมองไปที่สภาพจิตใจของนักเตะเป็นหลัก ในภูมิภาคย่านอาเซียนทีมชาติไทยคือทีมที่ผมชอบที่สุดเพราะมีโค้ชญี่ปุ่นคุมทีมอยู่และมีวิธีการเล่นที่คล้ายกับญี่ปุ่นแต่ก็ยังมีอินเดียและเวียดนามทำให้ผมยังไม่สามารถตอบได้ว่าไทยจะเป็นแชมป์อาเซียนคัพในปีนี้ได้ หลังจากนี้ทีมชาติสปป.ลาวและทีมชาติไทยมีโปรแกรมลุยศึกอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ 2024 ระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 5 มกราคมปี 2568 นะครับ ด่วนอินโดนีเซียทุบประวัติศาสตร์ทีมชาติไทยคัดบอลโลกรอบ 3 ทัพการูด้าอินโดนีเซียนะครับสร้างเซอร์ไพรส์กระหึ่มเวทีโลกเปิดบ้านเอาชนะซาอุดิอาระเบียทีมแข่งจากตะวันออกกลางไป 2-0 ในการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบ 3 ซึ่งนั่นส่งผลให้ทีมชาติอินโดนีเซียนะครับนอกจากจะรึกประวัติศาสตร์คว้าชัยชนะเป็นครั้งแรกในการแข่งขันคัพบอลโลกเอเชียรอบ 3 แล้วอินโดนีเซียยังทุบสถิติของทีมชาติไทยในการแข่งขันคัพบอลโลกเอเชีย รอบ 3 ด้วยการเป็นทีมจากอาเซียนทีมแรกที่สามารถเก็บคะแนนได้สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ 6 คะแนนซึ่งทีมชาติไทยเคยเก็บแต้มในรอบ 3 คัพบอลโลกเอเชียมากที่สุดที่เคยทำได้แค่ 4 คะแนนเท่ากับเวียดนามนะครับ ทีมลาลิก้า 1 อินโดนีเซียหวังคว้ากองหลังจากบุรีรัมย์ไปเสริมแกร่ง สื่อท้องถิ่นของอินโดนีเซียตีข่าว PSIS เซมารังทีมในลาลิก้า 1 อินโดนีเซียมีความต้องการคว้าตัวมาเชโล ยาโล ประกันหลังร่างยักษ์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เข้าไปเสริมทัพแข็งแกร่งหลังบ้านในช่วงตลาดการแข่งขันเตะเล็กที่ 2 แนวรับดีกรีทีมชาติกินีบิสซาวในวัย 31 ปีเจ้าของส่วนสูง 193 เซนติเมตร อดีตเยาวชนของสโมสรเรอัลมาดริดเพิ่งย้ายมาค้าแข้งในถิ่นช้างอารีนาก่อนเปิดฤดูกาล 2024-25 โดยสัญญาที่มีการเปิดเผยออกมาเจ้าตัวจะหมดในวันที่ 30 มิถุนายนปี 2568 แต่ทาง PSIS เซมารังพร้อมยื่นข้อเสนอเพื่อสู่ขอดึงตัวไปร่วมทีมระหว่างเปิดโต๊ะเจรจาในเดือนธันวาคมนี้ทั้งนี้ผลงานในลีกล่าสุดของ PISI เซมารังแข่งไป 10 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 7 ยิงได้ 5 เสีย 12 ประตูมี 7 คะแนนรั้งอันดับที่ 16 ของตารางคะแนนซึ่งเป็นพื้นที่ตกชั้นจากทั้งหมด 18 ทีมการแข่งขัน ภายใต้การคุมทีมของเกเบิร์ต อาเกสกุนซือชาวมอลตาในวัย 50 ปีนะครับ ซ้อมฟอร์มเบนเดวิดกับอุทัยธานีตลอด 13 แมตช์วีคเช็คฟอร์มของมิดฟิลด์ตัวเก่งทัพช้างป่าห้วยขาแข้งในลีกสูงสุดหลังแข่งไป 13 นัดเปิดสถิติของเบนจามินเจมส์เดวิดกองกลางของอุทัยธานี FC หลังลงเล่นในศึกลีโวไทยลีก 2024-25 ตลอด 13 แมตช์วีคโดยสถิติของแข้งลูกครึ่งไทยอังกฤษในการลงเล่นสนามทั้ง 13 นัดมีดังนี้ลง33 เกมจำนวนนาทีที่ลงเล่น 1,104 นาทีสัมผัสบอล 643 ครั้งผ่านบอลสำเร็จนะครับ 406 ครั้งจากทั้งหมด 469 ครั้งโยนบอลสำเร็จ 2 ครั้งจาก 8 ครั้งสร้างสรรค์โอกาส 23 ครั้งเรียกฟาวล์ 29 ครั้งตัดบอล 8 ครั้ง ดวลชนะ1-1 61 ครั้งจากทั้งหมด 108 ครั้งเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้สำเร็จ 18 ครั้งจากทั้งหมด 36 ครั้งชนะการเข้าปะทะ 9 ครั้งจากทั้งหมด 9 ครั้งคิดเป็น 100% เคลียร์บอล 5 ครั้งทำแอสซิสต์ 1 ลูกยิงเข้ากรอบ 7 ครั้งและยิง 2 ลูกนะครับก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะติดทีมชาติไทยนะครับได้ลงเล่นในศึกอาเซียนคัพหรือไม่นะครับสำหรับ เบนจามินเจมส์เดวิดนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับ
Crack it.